บอกว่าเป็นแว่นเล่นกีฬาที่ใส่สบายที่สุดที่กระชับที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้วนะฮะ กับ Oakley Stunt Collection นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าพิเศษมาก ๆ เลย เป็น collection ที่ร่วมกับนักกีฬาประมาณมากกว่า สิบห้า ท่านเป็นนักกีฬามืออาชีพในการออกแบบนะครับ คือตัวเนี้ยเน้นเรื่องของความสบายมากที่สุดนะฮะแล้วก็ความกระชับมากที่สุดแล้วนะครับมันจะมี สอง ตัวนะเป็น Stunt Devil นะฮะกับ Stunt Wings นะครับ Stunt Devil มี สอง ไซส์นะครับจะเป็นไซส์ตัวปกติกับไซส์เล็กนะฮะตัวนี้อันนี้เป็น Stunt Devil ปกตินะครับจุดเด่นของตัว Stunt ตัวเนี้ย Stunt Collection จะมาพร้อมกับ Hyper Grip ตรงนี้นะฮะตัวเนี้ยมันจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากขากบนะฮะซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้การยึดเกาะดีเยี่ยมแม้กระทั่งออกกำลังกายหนักๆ หรือว่าเหงื่อออกนะฮะไฮไลท์เลยคือตัว Stunt Wings นะครับตัวนี้ Grip ตัวเนี้ยนะครับเป็น Hyper Grip Ultra ตัวเนี้ยต้องบอกว่าดีที่สุดละตั้งแต่เคยมีมาใส่สบายที่สุดแล้วตั้งแต่เคยมีมาผมเคยใส่แว่นมาหลายแบรนด์มากๆนะฮะใส่ Oakley มาทุกรุ่นละนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้สบายที่สุดนะครับ Stunt Devil เนี่ยนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาท แต่ว่าเรามีส่วนลดให้ก็อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท Stunt Wing นะเป็นรุ่น top tier ที่สุดของ Oakley นะตอนนี้ประมาณหมื่นต้นๆ แต่เราก็มีส่วนลดให้เหมือนกัน ก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน บวกลบประมาณนี้นะ ถ้าคุณเคยใส่ตัวเนี้ยเนี่ยคุณเคยใส่ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าคุณจะลืมแว่นกันแดดออกกำลังกายทุกตัวที่คุณเคยมีมาแน่นอน